ยกรรมดัดกระดูกที่จีนอันตรายไหมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเคสคนไทยของเราเนี่ยที่มาทำศัลยกรรมผ่าตัดดัดกระดูกซี่โครงกับเราไป ตั้งแต่หลังทำทันทีแล้วก็สามเดือนตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างดูให้จบอย่าเพิ่งไปไหนนะ เพราะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าใบเทานะคะตั๋วบินโรงแรมล่ามฟรีสำหรับเคสรีวิวนะ ดูให้จบนะคะทุกคน
ดูเหมือนเจ็บแต่ถ้าถ้าเจ็บอะไม่พูดหรอกนะคะมาทำกันได้เลย
นี้เป็นวันที่สองเนาะก็เมื่อคืนน่ะจะรู้สึกว่านอนไม่ได้นอนลำบาก แต่พอตื่นมาได้ลุกได้นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ดีขึ้นวันแรกที่ออกจากห้องผ่าตัดเลยอะค่ะ จะรู้สึกว่ายังมึนๆยาสลบอยู่ แล้วก็สายรัดท้องแน่นไปค่ะ แต่พอผ่านคืนแรกก็ดีขึ้น
อัปเดตอาการวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นมากๆเลย วันนี้มาเดินเล่นมาทานข้าว แล้วก็มาร้านกาแฟคนเดียวนะคะ เดินได้ไกลขึ้นมากเลย แล้วก็สามารถนั่งเองได้แบบนี้เลยนะคะ
ทุกคนดูหลังจากสามเดือนหลังจากการทำศัลยกรรมมานะคะ เอวเหลือเท่าไหร่ ซูมเลยค่ะ ซูมเลยค่ะ นี่จากเอวเกือบยี่สิบหกเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือยี่สิบสามโอ้ยเล็กลงกว่าเดิมมากเลยค่ะมันทำให้เราแบบดูเป็นคนมีสะโพกนะคะ ใครตัวเล็กสูงหนึ่งร้อยหกสิบหรือว่าสูงประมาณมุกอะใครเอวตันเอวแบบเอวตรงกรรมพันธุ์นะทุกคนแนะนำเลย สวยมากผลข้างเคียงไม่มี รู้สึกเจ็บปวดปวดเดือนแรกหลังจากนั้นนะคะ ตอนนี้สามเดือนแล้วไม่มีอาการหรือเอฟเฟกต์ใด ๆ เลย ปวดเมื่อยไม่มีใครสายเต้นเต้นได้เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า love มากๆ แค่จะมีแผลเป็นที่ตรงด้านหลังแล้วมุกก็แค่อ่าให้ดูนะคะที่วันนี้มาเที่ยวทะเลจะมีที่แบบจุดๆเล็กๆตรงนี้ทุกคนไปเลเซอร์เอาได้นะคะช่วงนี้มุกก็ทายาลดรอยอยู่เพราะว่าถ้าเลเซอร์แบบจริงจังน่าจะหายเลย